ผ่านพ้น ห้าสิบ วันไปแล้วนะคะสำหรับการสูญเสียนักร้องดาวรุ่ง Big D two B ไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งกลิ่นอายของความเศร้าโศกก็เริ่มคลายลง เหลือเพียงความทรงจำที่ทุกคนยังเก็บและจดจำอยู่ในใจเสมอ ซึ่งวันครบรอบ ห้าสิบ วันของบิ๊ก คุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุพาจึงร่วมกันถวายสังฆทานและถวายภัตตาหารพระสงฆ์สิบรูป เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับลูกชาย โดยมีสองเพื่อนซี้ DAN BEAM ที่มาพร้อมครอบครัว สามสาวกอลลี่เบอรี่และแฟนคลับกว่าร้อยคน ร่วมทำบุญจนแน่นศาลาสามวัดหนามแดงค่ะ
ครับผมก็ ห้าสิบวันแล้วนะครับที่พี่บิ๊กเสียชีวิตไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จริงๆวันนี้อยากจะขอบคุณ แฟนเพลงทุกๆคนด้วยนะครับ ที่มาร่วมทำบุญกันนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ก็คงคิดว่าเขาก็คงแบบว่า อยู่ในที่ที่สบายแล้วนะฮะก็เลยไม่มาหา
ครับผม มีฝันถึงนะ <laughs> ทีเดียวทีเดียวครับ ก็คงบางทีเหมือนแบบว่า อืมเราคงคิดคิดถึงนะครับอะไรเงี้ยครับก็ ก็ฝันถึงเรื่องแบบว่าเรื่องเก่าๆส่วนใหญ่เป็นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับอืมฝัน
ด้านคุณพ่ออุดมก็เปิดใจว่าช่วงเวลาเกือบสองเดือนที่ไม่มีลูกชายนั้นเหมือนกับชีวิตขาดความสมบูรณ์ แต่ก็เริ่มทำใจได้เพราะมีทุกๆกำลังใจจากคนที่รักลูกชายคอยช่วยปลอบประโลมจิตใจค่ะ
โอเคแล้วครับ ตอนนี้พ่อกับแม่โอเคแล้วนะครับ ก็เพียงแต่ว่า เออเรายังคิดถึงเขาอยู่นะครับ ก็มาทุกวันนี้ก็บอกเขาบอกว่าให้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 ไปหาป้าป้ามาม่าบ้างใช่ไหมครับ ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววเลย ครับ มีแต่ไป เอ่อหาคนอื่นเขา
และในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ทางครอบครัวกิติกรเจริญจะทำบุญครบรอบร้อยวันให้กับบิ๊กก่อนที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์จะเสด็จในการพระราชทานเพลิงศพให้กับบิ๊กในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคมที่วัดน้ำแดงเวลา ห้าโมงเย็นค่ะ